ไม่แล้วพอดนั้นโอ้ โห ดัก ดักเลย แล้วป้อมตำรวจอยู่ตรงนี้นี่ พอดหนีแล้ว โอ้ยต่อยทีสลบเลยอ่ะ ไม่แล้วพอดนั้นโอ้ โห ดัก ดักเลย แล้วป้อมตำรวจอยู่ตรงนี้นี่ พอดหนีแล้ว โอ้ยต่อยทีสลบเลยอ่ะ
ลุ้นทุกนัด มันทุกแมตช์ศึกบอลโลก สองพันยี่สิบสอง กับเดลินิวส์ลุ้นรับของรางวัลยิ่งใหญ่ พร้อมเชียร์ทีมที่คุณชื่นชอบ รวมของรางวัลมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท ข้อกำหนดและเงื่อนไขกติกาการเข้าร่วมกิจกรรม ต้องเป็นไปตามนโยบายที่บริษัทกำหนด เพิ่มเติมคลิก Website เดลินิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช